สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องช้างแฝดนะคะ วันนี้ สองเชือกนี้เขามาทำอะไรกันอีกวันนี้ นี่เพิ่งกลับจาก แสดงช้างเสร็จนะคะ แสดงช้างตอนเช้าเสร็จนะคะ รอบแรก อาบน้ำหน่อยวันนี้ หลังจากที่ พายุน่าจะออกแล้วนะคะ เริ่มมีแดดแล้วนะคะ วันนี้ดูทองคำทองคำจะแกล้งทองคำจะแกล้งน้องเบียร์นะ <laughs> จะเป่าใส่เขานะ จะเป่าใส่เขาจะโดนพ่อตัวเองนะคะ แขกเยอะไหมคะทุกคน
ไม่เยอะเลยครับทุกคน
มีสองโรงเรียนค่ะ
สองโรงเรียน
ไม่เยอะเลยครับทุกคน
สองโรงเรียนนะคะ
นั่นนั่น
มานี่มา
ตักเนาะ ตัก
มามา
ตักตัก
ตัก
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะคะ
เอาไป
แม่มีอะไรมาด้วย แม่มีลำโพงมาด้วย เขาจะมาทำอะไรทำไมแม่ถือลำโพงมาด้วยวันนี้ ให้อุ้ยเปียก <laughs> น้ำเพชร
จะมาเต้นให้ เอฟ ซี เบิ่งนะคะ
อะไรนะคะ
จะมาเต้นให้ เอฟ ซี ด
จะมาเต้นให้
ู
เอฟ ซี ดูใครเต้นคะ ใครเต้น <laughs> เออ หาวเทล่าควันสั่งแฟนนี่คือหาวเทล่า
เดี๋ยวลั่นปัด
<laughs> หาวโพดดอก ไปพอผู้สาวนักเรียนมานะวะหาวนี่
สาวนักเรียนใส่นักเรียนอนุบาล
นี่จะเรียนอนุบาล
แต่เด็กอนุบาล
เออทางซุ้มนั่นละซุ้มเด็กอนุบาลนั่นละ
เอาตรงนี้เลยวะ
เขาเขาบอกว่า เมื่อเช้าไปแสดงยังไม่สะใจนะคะ ยังไม่สะใจ
เอฟ ซี ไม่ได้ดู
พี่พี่ เอฟ ซี ไม่ได้ดูใช่ไหม วันนี้เลยเดี๋ยว เขาเขาเลยแยกแยกตัวออกมานะคะ สองเชือกเขาเขามาเปิดคอนเสิร์ตต่างหากเขานะคะ โอ้โห ตอนนี้พ่อใหม่วอร์มแล้วค่ะ เออวอร์มแล้ว อุ่นเครื่องก่อน อุ่นเครื่องก่อน อ่ะเราตั้งอุปกรณ์หน่อยค่ะ
ทำแล้วเหรอ
ตั้งอุปกรณ์หน่อย
ถอยลูกถอย
เอาเพลงของเมียน่ะเออ
เอาเอากันตึมกันตึม เอาเอาแบบกันตึมนี่แหละอีสานใต้ วัฒนธรรมอีสานใต้ของเรานะคะ
ถอยลูก นี่
ทำไมต้องเปิดกันตึม ชอบใช่ไหม
ชอบ มามา
ไม่ใช่ เพลงอื่นมันติดลิขสิทธิ์
ถอย ถอย
ดูน้ำเพชรนะคะ น้ำเพชรวอร์มแล้วนะคะ คำไปใส่ไปใส่
ถอย
ไปใส่
สาวกันตรึม
ไปเอาไข่มุกมาเต้นน้ำเร็ว ไปเอาไข่มุกมาเต้นน้ำเร็ว
อืมบอกว่าสาวกันตรึม สาวกันตรึม
หนูจะได้ไหมนะคะ จะได้ไหมเอา
มา
เอาให้เขาไปเล่นน้ำกันน่ะนะเออสิเป็นหยัง
ไม่ใช่สาวกันตรึม
กับพิมพ์เอาวะ
สาวกันตรึม
เดี๋ยววันนี้จะได้เต้นไหมเนี่ย
มามา
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาติดตั้งอุปกรณ์ก่อนนะคะ นี่เป็น อุปกรณ์ทำมาหากินของเรานะคะวันนี้ โอ้ย <laughs> เอาแบบแดนๆสิพ่อ ทองคำงงไม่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 หันไปเนี่ย ทองคำงงเสียงอะไรอ่ะ
มามามา
เอาเอาควานคือมวนสั่งคือบ่มวนควานคือมวน
เอา
เอา เอาไหมจะเอาเพลงนี้ไหมเนี่ยจะเอาเพลงนี้บ่
หมดแล้ว
บ่เอา
เอาไม่
เขาบอกบอสเลยเดี๋ยวนี้
บ่ได้จักเถื่อเอา
นั่นเขาสิมาลำนำแล้วนั่น
เอา
มาลำเป็นมูซางนะครับ
โอเคค่ะตอนนี้เราก็ได้เพลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดู เขาพร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังพร้อมแล้วใช่ไหม
รอสาว
พร้อมแล้ว ดูนะคะ
เอกมาลำเนาะ
เขามาเปิดคอนเสิร์ตกันนะคะวันนี้
เฮ้ย เอกมาลำกับนางเอกมาลำ
เอาควานควานกับล่ำทาช่วงอันนี้วะเออ
ถอยไปถอย ถอย
เอ้า ฮึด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 
เฮ้ย
โอ้ทองคำเอาทองคำ เสียงเบาไปไหม
บอกแห้ง
โอ้โหสุดยอดค่ะสุดยอด เดี๋ยวนะคะ ทองคำทองคำชอบใจใหญ่เลยทองคำเฮียเฮีย เฮ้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  ไม่มีใครยอมใครนะคะทองคำมีโชว์สเต็ปขาด้วยนะคะอ่าสลับซ้ายขวานะคะสลับซ้ายขวา อ่าสลับซ้ายขวาเออสุดยอดเลยทองคำ <laughs> ทองคำมันมากเลยเยอะเยอะเยอะเออ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้ควานมาเต้นบ้างนะคะ เฮ้ยเพลงแบบนี้ทองคำชอบอ่ะ พ่อใหม่สนใจลงมาเต้นข้างล่างไหมคะ โอ้น้องเบียร์มันมาก โอ้วันนี้ก็ วิวข้างหลังก็สวยมากเลยนะคะ เยอะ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  เออ เต้นในลานแสดงไม่พอใจนะคะ แอบมาเปิดคอนเสิร์ตสองเชือกนะคะวันนี้ โอ้ทองคำไอ้เอื้อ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  ทองคำบอกสู้ตายสู้ตายทองคำบอก ไม่ยอมน้อยหน้าน้ำเพชรหรอก เรื่องแดนนี่ต้องให้ทองคำนะคะ ช้างไม่เต้นควานเต้นเองนะ เอาไหมลงมาเต้นเนี่ยวะ ลงมาเต้นเป็นมูเบียเน่กล้าไหมล่ะกล้าไหมกล้าไหมล่ะไม่กล้าไม่กล้าโอ้ยปอดปอด ปอดดูดูดูเบียร์ดูเบียร์ เอาแม่ลงมาเต้นเป็นมูเบียร์ว่ะ
เอาก็ได้วะ
ต้องยุนะคะ คุณชายคุณชายใหม่เขาต้องยุสักหน่อย
เอายกยกยก
เอาเอา
เรื่องอะไรข้อแตกครับ
ฮึ ฮึฮึฮึ โอ้วันนี้มันมากเลยคนถ่ายก็มันนะคะคนถ่ายก็มัน
เกี่ยวเกี่ยวเขาเต้นเกี่ยวเขาเวลาเกี่ยวนะ
แล้วหลังจากที่ควานลงจากหลังช้างนะคะ ดูช้างกับควานนะคะตอนนี้ สังเกตดูช้างกับควานนะ ช้างไม่ทำเลย
สร้างยังไง
เออ เออเอาลูกย่างนี้เหรอ
มานี่
ทองคำบอกเห็นพ่อใหม่ลงมาเต้นแล้วอายพ่อใหม่เลยนะคะ น้องเบียร์ยังอายเลยนะ เอาควานเกี่ยวกันแน่เกี่ยวกันแน่เนาะ โอ้มันมากเลย ทองคำงงเลยเขาทำอะไรกันทองคำงงเลย
มานี่
ทำตามพ่อบอกลูกทำตามพ่อสิลูก
ฟอดฟอดฟอด
คลิปนี้มันมากนะคะ ใครไม่ดูก็ถือว่าพลาดเลยนะคะคลิปนี้ โอ้โห ขนาดคนถ่ายยังมันนะคะ เขาไปโดนตัวไหนมาไม่รู้นะคะ ไม่ขันเขาว่าเพิ่นอยู่นะหันว่าถึกตีแถไหม ทองคำทองคำบอกผมยอมพ่อแล้วครับ
เดินเอา เยอะเยอะ
ท่าอะไรของเขานะ ท่างัดใช่ไหม
มามามา เอาเต้นแม่อุ้ย เยอะ
หล่อให้พ่อเต้นเนาะ
เดี๋ยวมา สิบแล้ว
เอาเอาเอาคำเต้นเอาคำคำ
มามา เจ้าหน้าที่แล้วเขา หก เขากำลังในหกนะ สิบแล้ว เยอะ
มันมากนะ
อ่าบน
สงสัยเขาจะเริ่มเหนื่อยแล้วนะ เพราะว่าเพิ่งเพิ่งกลับมาจากแสดงด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นความน่ารักนะคะของน้องน้ำเพชรระหว่างอ้อแล้วก็น้องทองคำนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องช้างเฝดพลายทองคำพลายทองแท่งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องน้องน้ำเพชรด้วยนะคะ ค่ะวันนี้ก็มามอบความสุขให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ
อืม
ค่ะเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไม่เขากำลังมาปิดเทปเป็นวันดีเลยเหรอ